มึนขึ้นเลยตีนปิ่นยงี้มไดได้เงินยงีมน,น,นั่นตัวหนึ่งให้ผ้ามันไปเลยแม่นให้ได้เงินโลดคันออกไปว่าได้เงินแล้วบ่ให้ออกตัวหนึ่งมันเสียเง,งินเราให้อยูอ่ดีมีแห้งให้ค้ำมให้คูนในรถคันนี้มาแล้วไอ้หักษาไว้ให้ดีเด้เอขี่ไปกับให้หค้ำหนาคูนหลังไปมีแต่หนี้ก็หนี้มีแต่หังกับห่างให้ลำให้รวยต่อไปเมื่อหนาเด้อ นั้นก็ยังโมเลวอยู่เนาะขโมกขโมมอยู่ยโอ้ยลายันคนขโมยรถเล่าโมแลงนี่ยเราอะ,อะนะเนาสบายดีน้องคนเนาะเบาเวียดเลยยังไดงบัานายูผูกแขนบ่อ่าอ้ายังบ่ได้เห็นยังไงเลขทถังมนันอะเห็นเอฟซีเพิ่นลเมนอยู่อย่าลืมเด้อว่ะท่านมื่นก็ต้องให้เพิ่นนี่ดอกว่าให้เพิ่นนอนฝันให้โมแลงนี่ว่ะท่านอ่า อยู่เออหัวใต้ดินเนาะอ่าบุญน่าหัวใต้ดิน,น,ดดนบ่ตาบ่าห่วคดลงไปขายอยู่บน,นพื้นอันทางรถไฟบ่แล้วบบ่บุญแมนเนาะเอากะถือว่าอาทางแม่บุญบอกจักมือกว่จาจังหายคีย้ออกเลยนาะสามมือบอ่เดีออ๋ยวแล้วไอ้ดอกประจกักษ์เนาะคือได้ยินว่าบิดนี่ก็เดอ้ออาจารยถ้าถ้าทัาทางแบบเพื่อนว่าแบบผูกแขน,นนี่แล้ว นายขี้อ้อมวัดอ้อมวาเนาะก่อนสิออกไปเดินทางอ่าไปข้างนอกว่า hmm. ซ mm ั hmm. mm ่นเนาะเพื่อความเป็นอิสระบุคคลพี่น้องเนาะอ่าตามความเชื่อฮีดของประเพณีที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะบบาเพิ่นพาว่าดอกวาพี่น้องเอ้ยเอนอ่าใ่น้อบน้หอมเตรียมเรียบร้อยแล้วบ่เรียบร้อยเนาะอืๆเดมินเอามินนี่ก็ได้ใช้มินนี่ก็ได้ แล้วก็ขอควบผู้น่เด้อพี่น้องเด้อน้องฟูดีว่าเบาจิตพี่น้องไปเพิ่นแสรมาเบาตาพี่สั่นรถค้อยจ้กมันเป็ี่ยนยังพี่สั่นน้ำมันพาวเวอร์มันพดเนาะเพิ่นว่าน้ำมันปั๊มพาวเวอร์ของเพิ่นนี่พดพี่น้องเลยมันพดอุ้ยๆๆๆเลยล่ะว่าแต่เก่าบ่เคยเปล่ยนหากเรื่องเป็นมื้อเช้านี่เบาตาก็เลยบอกเพิ่นว่ามันบ่แม่นมันตันบ่ว่ะหรือว่าปั๊มพาวเวอร์มันจะเสียบ่หรือว่าสาย น้ำมันพาวเวอร์มันตันบบหรือว่ามีบนใดบนหนึ่งบบแนะน้ำเพื่อนเขาห้านบานี้ทางห้านนึงนะเพื่อนเอาว่าปั๊มพาวเวอร์เสียเนาะบาทอีกห้านตัวที่เพื่อนลงไปซื้อรถเอาว่าปั๊มพาวเวอร์มันนี่ยังไม่พี่น้องเนาะปั๊มพาวเวอร์มันยังไม่เลยมันดันแห้งไปเถอะเนาะมันยังดันแห้งมันเลยเห็ดไหนมันพดไปเถอะเอาอันนี้ก็จักตัวใดถือตัวใดพิษ ราะว่าบัจิตเราก็บัวหู้บัวตาเองกับบัหู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเนี่ามันบริพุดแล้วก็รถเอื้อบุญนี่ก็มันบริพุดเนาะนี่เลยขอความผู้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาจังไดก็ก่อนสิกลับบ้านกลับซองกันเนาะเห็นทางน้องน้ำผลว่าสีผูกแขนรถประทันเอาแต่ว่าสีผูกแขนรถแล้วก็เดี๋ยวสิค่ำคณนอำเภอก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังไดกะเพราับทักทายสบายดีเนาะกับผมพี่น้องเอฟซีกันเบอร์สู่สุ่คนพี่น้องเลย ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนะาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าโดนเติบก็ได้พี่น,อน,น้อ,นองที่บบได้ขึ้นมาทั้งนี้ก็ได้กับโบเมนว่าโบอยากขึ้นมาหรอกพี่น้องเลยหนึง่งเนาะ,นะงานกะบบุคอยมีแน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วกะ็เฮือนชานลัานเป็ดเพื่อนก็เล้าทุกคนแล้วส่นั่นแล้วกะ็อีกอย่างกะบงบในการในการเดินชาดกะ มีพอทุกอย่างแล้วสินะแต่ว่าเง็บโบท่านมียังว่าหลายๆคนเขามาถ่ายอ่าโบมีทั้งหนึ่งกับทั้งหนึ่งนาะพี่น้องเน้อยอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่วบาเรื่องวัดได้บ้านน้องพี่น้องเนาะเป็นของส่วนรวมบ้าบ้านได้พี่น้องเนาะวัดนวัดนี่กับ่อตากับ่อฮู้บอกว่าเออเพื่นมีงบพอเบิร์ดบ่หรือว่าจังไรแต่ว่าท่านฮู้กันเนาะสบายดีไหมตู้ใช่น่ากินนะเบิดแล้วบ่ อันอยำก็ตั๋วก็ตัวเนี่ก็เมื่อเรื่องหลวงเจรินพุทธมีเงินหาลอยกี่จุ๊บอยู่บ <c oughs> ่หาลอยกี่จักแล้วจุ๊บเนาะแบ่งกันเนาะอ่าอีกใบหนึ่งไว้มัดแขนรถน้ำพลเมนเนี้ยอยู่บ่ <c oughs> เอาไว้ชื่อไว้ชื่อพูเด้อ่าบ่มีแนวมาตอัดอ่า <c oughs> บอกได้ไหมทะเลกนะ เป็นเป็นยามมือบอกนเด้อมืออืเด้อตัวลูกตัวลาอีกว่าเชียก้นกุ้งว่าก็บอกคอมโบทูโกันกินไก่ก็บ่าทายชะมอยทายชะมอยไปเห็นหนาทำเมื่อวานนี่ใช้บาาพ้นคุณเห็ดวียกเออเราไปด้มาบอกพ่อยังไครอยู่ชนะถามหาอยหา จนพม่งบ่ได้กินก็มีแห้งนะจม่ได้ถามหาเนื้ยใครแน่ฉันไม่เห็นเรามาพั่งแล้วเออใครแน่ใครแน่เออเออเนาะอ่าว่าเป็นยี่บ่อันน่ะสิฟืนสิผูกแขนรถอ่าลูกลานนี่แบบให้พรอ่บ่เป็นเป็นยี่บ่เย็นว่าแบบบ่เคาเห็นเ้าเย็นว่าคนเท่าแบบว่าชองชิวบ่อเป็นแค่บ่เป็นแบบบ่เป็นว้าบ่าอย่าเป็นหน่วยฉันเพราะได้ฮะ เากอนเ้าเป็นาเนาะเฮ็ยคักแล้วเด็กน้อยเนาะยันเบาเบาอันคล้องเพิ่นเหตุใดแต่มีแดดคือเบาและเนาะจำบอตาว่าก้าวมีแต่คำคุณเนาะครับขีบบอประมาทเท่านั้นแหละพี่น้องเลยประมาณมือใดนี่ห่วยบอตาว่าพระดีทำใดบุญอยู่แล้วพี่น้องเลย นึ่ว่าขับคี่ลดล่างกาลูกน้อยกันยังน้อยอยู่แต่ว่าบริษันไันล่ะอ้ยยังเบี้ยวหางเยนคันหางเยนคันหางได้สิบเดือนอันนี้โมเมนปีเท่าไหร่ก็ปีปีปลายปีปลายพออี่น้องเนาะ ส่วงหนึ่งเป็นเจ็บท้องช่วงหนึ่งโอ้ยเอีกยันมันเป็นดีเป็นยังไงอันลายมือแต่บ่ดีแล้วนี่บ่เนาเพิ่นเพิ่นลงท้องตอนนั้นลายมือแต่บ่กิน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 ยังกินเท่าไปเลยไปกวดเลยลงปวดอย่ลงเห็นผมเหมือนจะเข็มจะว่าฉับเต็มมันเออเอาน้ำชักเค็มเออเปิ้ลชักเชนอันตรายอันตราย นาะนั่งเว่ยคือเวตาว่าแล้วยู่ดีๆกับบาทเอเป็นนี่คือพับข้อเดียวแล้วนะคือคชงชานเขาวว่าฝันบุมเงินบุญมฆคำฝันเาลองให้ไม่ดึงเงินฝันเมื่อเถอไม่ยังไปชื่ออ๋อทาลูกอ่าไปแล้ามันบุกพเอาทีถามควบผมีผอมีแม่เอาทีถามควบผู้ชึกเจ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่อ่าคิดจังไรตอนนี้ครับตอนตะกี้แบบว่า ชำคนละคนเลยบอลูกเขาเองนะพุทธลูกเองเน,นี่ในลูกเขาเลี่ยงแม่มันก็มาว่าะนี่พอมันกราม้าแบบก็บ่บเคยคิดบ่เคยฝันว่าว่าลูกหลานสิได้ปาดนี้โออบเคยเนาะแม่กระทั่งแม้กระทั่งคนที่เขามาหาสิ่กับบบเคยเนาะแต่ก้อนนี้เจ้ากระจื้อยตี้เฮือนเจ้าหัวบนไดขึ้นมาบนนี่เป็นแตย่ยามฮักเราตุเนาะ เก่าฮันมาอยู่คุ้มมือคุ้มมือเรามาฮันบอกบอกเฮือนเก่าเจ้าตีกันจริงเฉพบ่สภาพกันปะเฮือนเก่าฮันพุ้นอยู่พุ้นเอ้าอยู่รูมคุณบอยเะเลยมาอยู่พี่เออมี่จะลังเลรยวนี่แหละฉนั่นกับเฮือนเก่าก็ออะไรจะแปลปุกนี่ก็บมางเธอเนี่ยกระปุกเคนตัวนี้นั่นนั่นวะแล้วกับพูดพูดทั้งนั้นเพูนทีช้าแล้วไปไปไปเป็นมูด้วเออเรเป็นเว้าก็ไปยืนข้ามคูนน้ำกันไปเนาะ บมเป็นวอาก็ไปยืนข้ามคูม่น้ากันนี่นะเนาะอ่ะอ่ะบาบาเวียดจับจับองให้ในก็ได้เนาะโดยสวัสดีสวัสดีเออเจ้าอีทายกันบวอลยังก็มาแล้ยวทีซาประสบประการคุยเองเนาะหาว่าไปยังอะไรกันไปตลาดก็พอดีมูให้ก่อนอือหัวหไปใหญ่เราเลียนถอยรถนะ โรบะน้อยพุ้งมันไงโรบแม่พุ้งมันขี่ขึ้นมาโบรือกบแกแกขึ้นมาขี่รถไงแล้วมัเออเออเฮ้ยแกแบบากันก็พสสร้างด้หาด้านสร้างเพื่อนพสสร้างกัปั๊เดี๋ยวเดี๋ยวจะขี่โพแล้วาคือฮักเร่อนร ใส่ก็ขาดข้ามเดี๋ยวมันลุกลงเอ้ป่านนั้ปบานนี้เนาะขับโซ่ับใส่ก่อนใส่ทั้งประตูเลยปตู้มาตูโอ้ยอ้ที่เป็นยี่่รถจักนีสบายดีเนอะโอ้ยบุเคยชอบจะบ่นอันนี้เป็นสีเทาบ่สีผ้าครับ ครับครับ oh, ง you know? ah, right? ่ายว่าจะว่างามง่ากอะไรโอ้ตัวท็อปนะตัวท็อปจะว่าตัวเมเลีสต์ไปกำลังคิดนะาเขาถือแคร์เขาถือแคร์แล้วกันเนาะเดี๋ยวคุณเฮียพี่เขาก็เออแต่เก่ากันนั่นแหละแต่เก่า มามาไปตัวมาเปาไวอา้ฟนได้ยัดเข้ามาใกล้สมัยง่าแมากมาเลหม่เลาทำมาผู้แล้วบันี้เนาะไปได้บัดเทิหมอสูตรเนาพาวายุออาหยุกชองขนาดเจ้ากะได้หมอสูตรอยู่เนาะน่วยมันหยุกกรได้แล้วบันี้งยกกได้แล้วเนาะเออเออคือว่ามันนี่เนาเขาเอาเวทาแล้วเ้ากา นีอย่างแล้วแต่นี่เจน้องอบน้องหอมใส่ทั้งส่เอามากน้ำหอมนั่นมีว่าดอกไม้ไปได้นย่อดอกไม้ไปครูนึงอยู่สวนกันเดน้อเราดอกไม้หนดอกไม้ได้สวนนะไปชนเลนเออ่มีหัวเทียนเนาะแต่ว่าหู้พ่อไปดดอกไท้เลยอ๋อเดี๋เป็นหัวเทียนแมันติดจก เ,เด็ดอดีเนาะแต่ม้นีดอกม่น้อยอมาคูนึงไปแล้วมาครับขวัญรถคู้เอ้ยก็เป็นาคือัวบรไม่รู้อาเป็นแล้เ,เป็นแต่ให้ร้านเราอ่ะใช่ใช้เข็นรถไม่ใช่้าน,น,นเพ <c oughs> ผูกเขยนใช่หรือเขยนข,นขันข้วหลับหนิน แล้วจะว่าแขนมันตามร่างกายเลยีน้นี่แขนซุกีนแล้วมันผูกมีผูกคล้องนี่าบไนนผูกง่ายนะัวใส่อเออนี่ผูกสายนี่ก็ได้นี่ถนัดเมื่อไรจะถนัดสายหรือถนัดตัวช่างนี้บ่มาสิผูก ขาคัวไม่ได้นะแม่มะเดินปลูกกันเจ้าใช่คนมาบ่ปลูกกัคนูเนะปลกทไรก็ดีเบินะรับพีลเาครับับโชครับชยกาเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกเทียนกอนเทบริชิดก่อนบ่ชิดก่อนบ่แล้วคอยยังถามน่อยผูก่อนยังชิดบ่จักแล้วคอยยังถามเนาบาดนี่ตัดสินน้องอน้ำฝน ผูกก้นจังชิดเนาะผูกแล้วนอแต่งอะไรดผูแกนแล้วกะจังชิดน้ำอบหอมหร้ว่าเมนบอกอะไรกันนี่จบมือง่ามมือสัรงนดีมือมีโชคมีใช่เข่ามาเหมือนไม่ว่านี่กับมือโชคมือใช่ขึ้นเรื่องขึ้นซ้าม่นี่ผูกครับโชคครับล่ก้อนครับผูกแขน่าไม่ไรผูกแขนรถหัห้องนักพุนหรือว่าผูกครับโชคครับใช้อะไรเนาะผูกอะไรแบบนี้ นี่เด้อน้ำฝนเด้อแบบนี้เนาะมาเลยกับไห่ข้ามคูนุึมขืนเนี่ยปีนปีนยามใดได้เงินยามนั่นปวดเนาให้ผ้ามันไปเลยแม่นให้ได้เงินโลดคันออกไปว่ได้เงินแล้วบ่ให้ออกเนาะมันเสียเงินเราให้ยูดีมีแห้งให้ค้ำให้คูนในรถคันนี้มาแล้วไห้หักษาไว้ให้ดีเด้อขี่ไปกับไห้ค้ำหนาคูนหลังไปมีแต่นี้มีแต่นี่จะแต่ห่างกับห่าง ไห่ําให้รวยต่อไปมื้อหน้าเด้อเพิ่นรถซื้อางเด้อโอ้นสาธุนเลยอมาข่เด้อเนาะเจ้าๆเจ้าอย่ามาจักเออเจ้าผู้แขนผัวเนาะเ่นู้แขนชายเนาะนึงเบิดคนเอาจพี่น้องัอยู่ดีแงคือกันทัหน้าูหลังเอาอปกปักรักษาผู้เจ้าผู้จอ้บัดนี้มกงมวยค่ะ

บาร์เดอรันนี้ผูกเรียนรับโช๊ครับใช่ใหยดูดีมีแห้งครับควันรดไหมมันนี่มีแต่ให้ดูดีมีแห้งต้องเก็บแต่ถ้ยากต้องไข่ยามีให้หางขึ้นจะให้ถูกให้มานคอยหเงินเตนมาเป็นกอกคอยท่องเรนมาเป็นกำให้ทั้เรีนเป็นกอกเอาว่าลบหนาลบลังแล้วก็ให้ดูดีมีแห้งแห้งมีแห้งขห้มคูณ พีนป็นไปใส่ก็ได้เงินยามนั่นไปท่านไหนจะขอได้เงินได้คำหลังไหลมาที่มาคำพูนคูนเจ้าคูณจอมเด้อไปใช้มาใส่ก็ขอให้เดินทานตลอดปลอดภัยรัเง็ยบบุห้ได้ความไข่บุห้มีมีแต่ให้่างห้มีให้ได้เงินได้คำที่ไปใส่มาใส่ก็ให้ให้ไปไปร่วมปลอดภัยชื่อรถแหนบหงายดุห้มันให้หาเงินหาคำบ่ขาดนอนเล่น ให้ลูกให้มันให้ฮักลูกฮักเมียให้มันค่ะเมียกับฮักผัวกันเนาะอ้ยเนาะผัวบ่าวยังเมียกับฟังเมียอ่ะัวกับฟังช่อยของชัยฟอ้ยกับบุญได้โตแบบนี้เมียคือกันเนาะฟังลูกฟังผัวบ่ฟังที่นี่ชีรถคนใดบวเป็นตะไปกับบวกไหกับไปบวกเป็นชิรักเป็นชิเลมอยู่ดีมีเฮงมีเล้งมีรวยอ่ะฟังที่นี่ช่วยเครือเนาะช่วยจะเครือเออคำหนาคุณหลัง คูนทั so ite, so ้งผู you friend, ้หับแล้วก็ให้ทั้งให้มีทั้งภู่นให้ผมแม่นว่าให้หั่งแต่ผู้ได้ได้ผู้เพิ่นให้ก็ให้ได้บุญได้ดล่ะขอให้บุญข้ามน้ำซูทั้งผู้รักภูใหญ่ที่เพิ่นเยือนมื่อชมว่าสวยเพิ่นให้มาแล้วแบ่โอ้โหให้อันนี้ไหลเยอะเนอทั้งเอื้อยทั้งไอ่ให้ข้ามหนาคูนลำให้หั่งให้มีไอ้เนื้อหมั่นควัเยื่นทั้งเอื้อยทั้งไอ่ก็ให้ลำให้รวยทำธุรกิจการงานใดก็โอ้โหให้ลาดลุ่นนู้นเลยเนอะทีว่า ซื้อซอยทั้งน้องเพื่อนกันเาาายลยเอ้าบัต<ห><อ>าเจ้าตโตเคยว่าลายเลยจืดชื่อข้ามบาัวต้บมันคนยืนคือกันเด้ออ่าค <c oughs> ิดเหนือจืดก็เห็นแล้วนี่ลายเอ้ามีแต่ว่าทักทีนกเนาะอ่าให้ตลอดปลอดภัยผู้ให้ประมาทเด้เอ่าเพราะว่าเห็นี้สติเปิดมาเมาเหล้า,ากูมาครับสติต้องมาก,ก่อนสติต้องมาก,ก่อนโมเมนต์หัวห็นเบสเถ่งเถ่งใช่เนาะหมได้ เอาบาบนี้ห่หขวหัวแล้วนะเออวดหัวได้บ่กัวหัวัวถหัวคนวัดนั่นแล้วเนาะอุ้ยเอาฉันเนาะอือน้าดีนอเฮียหล้วนเออหางนี้หางนี้ร่ำรวยต่อไปเมื่อน่ะเมตู้พบเด้อจุกหูจูคนเนาะอาวตารอะไรอ้จเก้าเม้าบัวจุกหูจูคน เลายครับลายเล็กนป็นน้อยยงนกูให้เชียงเ้องควมพอก็ไม่ผู้ใดยิให้ได้เตรียมไม่เสแยไวไว้ท่ารถลากลาครับมากันเลยมีโชคลาบเลยโชคลาบคำหนาคุณลังเลยดีใจน้ำบานทางเด้อรถคันนี้เนซื้อให้แล้วนะเพิ่นบอให้ค้ายคันบีอยกี่กะเมื่อชงห้าเดนบุญ ไหว้ายว่าได้โบเมนว่าได้รถจักรได้ลืมรถถีบโบเมนไี่ไรถถีบกับให้หักขาคือก,กันโ,อโอบเมนว่าได้รถจักรรถข่อยรถบัวปลายรถถีบโบเมนรถจักรรถถีบกัถถบให้เอาขึ้นไปเทิท่์นคือกันให้ลูกให้เจ้าฮขี้ขี้กับให้ดูจักรหักขาอะไรเนาะว่าตาเนาะ มันเป็นสมบัติของคุณลักษมณ์คุณายนะี่แล้วขี่ย่างไรเขียวไปหน้าเนี่ยวหนขี่ไปหน้าแล้วตนะขี่ไปได้เยวลากกังําลงคืนครับว่าย่องเพี่ยว้วการโบเมนแบบว่าขี่นี่ราคาหน่อยขึ้นสลั่งอกได้ล่อคือกันใช้ล่อนะว่าเรื่องร่อแล้วกันใช้บาทนี่เอ้าโอ้ยนี่ย่าจอ ให้ถามอนมีความคูดอ่าเพคนซื้อรถให้แล้วมีความคูดอยากค้าอย่างขายอย่างอยู่บ่เพราะว่าเห็ดลายคนก็ซื้อมาแล้วก็ปลูกค้าขายกันมีปลูกอ่าเห็ดอ่าแนวต่อยอดต่อทขึนกับลายนะเลยเด็ดถามเบิ่เจ้าสองคนผู้ขายก็ลายเนาะแมนแมนผู้ขายก็ลายกันมองกล้องหลุกมองกล้องกอยาได้รถจากคันนตั้งใจไว้ว่ากับท้องใส่ไาอยากให้กอบใส่เป็นงานพอได้เงินทำมาใส่ พอได้ว่าเก็บไว้แน่แล้วก็หมไว้ตั้งใจว่าจากได้เนี่ยถ้าว่าเป็นไปได้ก็ยังให้เก็บให้กอมเงินอย่างน้อยก็บ่ได้แบบเดือนนึ่งก็อย่างน้อยก็อยากไรให้ประมาณล้านนึงหรือว่าทอะไรพอได้เก็บเข้าทุนยังเก็บใครได้ป่วยพอได้มีนี่แกถ้าว่ามีรถจักแล้วยังไปหาในคันแดงไปคาแล้วนี่มันกากสี่ไ่้ยไม่ตบ่า ไปเห็ดงานงานยังก็ได้เลย<ค>งานชิมังอ่งานสิมังอยู่ใกล้เป็นหายเดือนเมื่อไหร่กันเนาะก็วิบเป็นวิกเป็นวิบท้องใส่ที่วันนี้สุขภาพเ่าหวันเบล ดูสุขภาพใส่กันนะดูสู้แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นแบกอันอัดสีนักแต่ว่าแบบเข่าแบบบอลเบาข่าแบบบอลเบาเนี่ยมีสองคนตรวสอบนีเห็นเบาเนี่ยแต่แรกแต่การตั้งมุกตั้งใจเด้อ แบนแบนเบาแบนแล้ดีกว่ากว่ากว่าอย่นี้แน่ก็ดังแต่ว่าถ้าว่าโปอยากแท้สุขภาพเนาะถ้าว่าโปอยากแท้สุขภาพเนี่ยจากประสบการณ์ที่อ้ายเคยลองมาไม่ใช่นักเยอะแต่แบบเนี่ยนักนั่นหนึ่งขังเดียวนั่งเดียวกับเด็พักไหนอยากอะไรก็ว่ากิสระอีก สวยมาเหาก็ได้มาอยู่เฮือนอยู่ซานอันนี้เอฟอ๊อกกับใครทุ่มพวงกันนี่อันนี้คือจากประสบการณ์เลยได้แต่ก็แต่ว่าเป็นท่าเป็นใายอิสระอีกแต่ก็ได้เงินดีกว่าอีกลอ่ยประเภทลดล่อพี <ละ S 2> ่น้องเนาะใคยมาทำอนีรก็ได้แต่ว่าต้องแบบถ้าว่าอยากไปขายมันต, <c oughs> ต้องให้เ <c oughs> ขางานพอได้เงินเก็บการแล้วพอได้เอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อ <c oughs> มาดูนิ่วขาย แม่ได้ได้เงินเหตุลดมนี่ยใดอย่าปิดก้นไม้อ่า<ม><แ>อาอันนี้ขอเล่าประสบการณ์หน่อยหนึ่งเนาะอถามว่าบอ่อยากแบบตื่นลึกลุกเศร้าแบบว่าแบบว่าบ่ยากเตี้ยเต้ยน้ำคนปันใดที่อะไรว่าเออเอาเป็นลูกน้องเพื่อนนี่มือพักก็ได้พักมือยุดก็ได้ยุดนะเนาะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นนายเจ้าของนี่คือมีรถมีสบายได้เนาะบ้านเจ้าเนาะมีเป็ดมีไก่ฮาโลคายเป็ดคายไก่นี่ กำไรงามเท่ได้หรือว่าขายคุ้มพวงเห็นย่างเขาขายบโบอ่าซีซ่าหาทงในรถเขาเจ้านี่โบโบลุบได้เป็นกำไรเนาะอ่ากำไรเออี่ด้เออเออเดี๋ยอันนี้คือไอ่ฟังฟังเนาะทางลูก่ี่โชคเจพหนุมอีกหน่ยสีได้เงินมากเลย ชวนทองใสไปสื่อเดินเด็กกษิเหดขายเดือมมาชรีสินะไปครับมาเจ้ามาขายคือเราน่ะมาแป๊บเดียบด้ยเนี่ยได้แล้วนันไปเหตุรอะวันนี้นี่ว่าคือว่าแบกนักแบกยังได้หน่อยไปงานเอาผมแม่นว่าผมก็เบื่อไปนะไปเป็นทันเป็นนี่ไปงงงแล้วอ่านักเกินไปแต่ว่านักเบาเอาสู้คือมันว่าเนี่ย

มันไปชู h y listings f o r m a l u d แม่นแต่ว่า l ล o d Principal medios immortals morph flats mévices m i n i a n d ่ i a Kingdoms, Hanwoman wamag сдел a s y n c h r o n o u ่ last y e a ่นเด้อดีใจนําก็คือสิได้ขอโตกลับก่อนพี่น้องเอ้ยแม่นว่าอ่าคือ Attorney r บ่ทันตลาดแรง t o r s are being 没事 Deesakay c ห s ่ l ไม้ i น l a มันเพื่อ c ลองอ่ารถไ v เล็กมื้ออื่น i g a t i o n Board Acquisition C.D.A, e s q แล้ว r e ดีใจนะเนาะบางเวียดโอดยโดยขอบใจเนาะบาเวียดอ้ยโดยมาอยู่ว่าเฉไปยิงกระต่ายคือว่านั่าจุกโอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าฉันว่าชี่เด้อบัดนี้เด้อกลับป่าหรี่ได้เนาะเอ้าเอ้าฉันสบายดีเด้อฉันเด้ออ่าโดยโดยเนาะโดยโดยว่าบ่ตาเองกับความวบาความว่ากับบัเป็นดอกเนาะพี่น้องโดยอืมอุ้ยเบิ้งเบิ่งเบิ่งเลขถังมันเท่า่เนี่ เห็นในช่องมาเวียดในช่องอ่ะแม่บุญมาชั้นเนาะอ่าเออเลขยังระบาดนี่อันนี้จะเป็นเลขฮะมูบ่นี่โอ้เลขมูพี่น้องเนาะหกสี่นี่เลขกบเออเออเออบุกดูได้เลขงับขาอนองกูแห้งด้วเนาะอ่ะโอเคชั้นพี่น้องเลยฮ่เมื่อปลาตูเด้อ กินฮอดกับต้องให้ได้อน่ยกินทอดกับหงไจังมาเออหึงแล้พจังได้ฉนเนาะอโอเคพี่น้องเลยเนาะมีแต่ว่าหากว่าว่าพิพาดประการใดกัขอโทษขออภัยน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะคำบอกคำจาได้โบมวนเนาะขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องทั้งชาวจอยแล้วก็บุญยูเพือนเนาะพาลูกไปลินกันไอเตียงออกมาแล้วก็เมื่อมือขึ้นขอพคอชาวจอยเนาะอโอเคพี่น้องสบายดีพี่น้องเลยบาย